รับงานขายโรงงานพร้อมออฟฟิศที่ แฟคตอรี่แลนด์ หนึ่ง พุทธมณฑลสาย ห้า เคสนี้เจ้าของเห็นผลงานของเราผ่านทางสื่อโซเชียล จึงติดต่อมาเพื่อให้เข้าไปรับงานขาย โดยผู้ขายต้องการให้เราช่วยดูแลการขายโรงงาน และคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมสองทรัพย์ค่ะ วันที่เราเข้าไปรับงานที่โรงงาน ผู้ขายปิดป้ายขายโรงงานเองนะคะ ป้ายขนาดใหญ่เท่ากับของเราเลยค่ะ แต่เมื่อคุยรายละเอียดกันอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมาเรียบร้อยแล้ว ผู้ขายปลดป้ายลงให้ทันที พร้อมทั้งให้พนักงานช่วยนำป้ายของเราขึ้นปิดแทนค่ะ และให้พนักงานช่วยอำนวยความสะดวกตลอดการพาชมสถานที่ เพื่อให้เราได้ถ่ายภาพและอัดคลิปในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อนำไปใช้ในสื่อโฆษณาในช่องทางต่างๆ โรงงานมีใบรองอสี่ ขนาด สองร้อยหกสิบ ตารางวา กว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก ห้าสิบสี่ เมตร เป็นหลังมุมติดถนนสองด้าน มีอาคารสำนักงาน สาม ชั้น ระบบไฟ สาม เฟส มีหม้อแปลงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนที่ทางผู้ขายได้ติดตั้งเพิ่มเองนะคะ และมีโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟได้เดือนละหมื่นกว่าบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจในบริการของเรา การได้ร่วมงานกับลูกค้าที่มีคุณภาพ ถือเป็นเกียรติสูงสุดของเราเช่นกันค่ะ